สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปักหลัง จะเป็นการทำนายดวงชะตาในวันที่ 16-30 กันยายน ปี 2566ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณนะคะ เอาละค่ะชาวกันคะสำหรับโชคชะตาชีวิตของคุณนะในช่วงครึ่งเดือนที่เหลือนี้ก็นับว่านะคะชาวกันทั้งหลายจะอยู่ในจุดที่วาสนาค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะเพราะว่าในเดือนนี้นะคะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนั้นก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งและก็จะเริ่มโคจรเสิร์ชนะคะเรียกว่าเดินแบบรวดเร็วในวันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไป และพอวันที่ 28 กันยาดาวพุธนะคะก็จะหลุดออกจากขอบเขตจากบ้านของราศีสิงห์ไปได้นะคะหลังจากที่เดินย่ำอยู่ในราศีนี้มาเกือบ3เดือนซึ่งก็ถือว่านานมากๆเลยนะคะที่ดาววาสนาของคุณได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศนั่นก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะชาวกันย์คุณกำลังจะพ้นเคราะห์พ้นภัยนะคะก็เรียกว่าชีวิตจะหายเบื่อหายเศร้าหายท้อและก็จะกลับมารักตัวเองมากขึ้นและเมื่อดาวพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีกันย์นั้นก็จะมีมาตรฐานเป็นทั้งเกษตราธิบดีและก็จะเป็นมหาอุดนะคะและตำแหน่งมหาอุดนั้นนะคะหมายถึงความสูงส่งหมายถึงความยิ่งใหญ่และการที่ดาวประจำตัวโคจรได้มาตรฐานที่ดีก็ย่อมจะนำพาวาสนาและก็สิ่งดีๆมาสู่เจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองนะคะหรือว่าการงานกิจการธุรกิจเรียกว่าจะกลับมาโดดเด่นมีความสมหวังมากขึ้นหรือจะได้ขยับขยายใหญ่โตมากขึ้นค่ะส่วนดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกันนั้นก็จะยังโคจรโยกหลังลัคนานะคะโคจรเป็นราชาโชคไปถึง 28 กันยายนก็จะส่งผลดีค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะที่ช่วงนี้ถือว่าจะยังได้จับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องไม้คล่องมือและก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขอเครดิตขอสินเชื่อนะคะใครที่ทำธุรกิจใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้นะคะนับว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะได้กอบโกยรับทรัพย์นะคะจะค้าขายดีมีรายรับที่ดีหรือจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภอยู่เสมอนะคะใดๆก็ตามเนาะสำหรับปัญหาที่จะเกิดในเดือนนี้ก็นับว่าจะมีเช่นกันค่ะเพราะว่าในวันที่ 18 กันยายนดาวอาทิตย์จะไปโคจรร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูเอาล่ะอันดับแรกเลยนะชาวกันย์คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพและความเจ็บป่วยและในช่วงนี้นะคะคุณก็มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งจะผิดใจนะคะกับเพื่อนกับสังคมคนรอบตัวและการที่ดาวอาทิตย์เข้ามาทับลัคนานั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีความร้อนอกร้อนใจที่มากขึ้นซึ่งบางทีค่ะช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์อยากจะบู๊อยากจะลุกขึ้นสู้อยากจะปะทะให้มันจบๆไปดังนั้นค่ะแม่หมอก็ขอเตือนเนาะขอให้ชาวกันทั้งหลายจะต้องใจเย็นๆนะคะและถ้าหากคุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์ของความขัดแย้งก็จะต้องมีสติและก็ต้องพยายามพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะคะเอาล่ะค่ะชาวกันทั้งหลายในเดือนกันยายนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะที่คุณจะต้องพบเจอกับปัญหาสารพัดสารพันอย่างหลายคนก็อาจจะเจ็บป่วยเป็นช่วงที่พึ่งพาใครก็ไม่ค่อยได้การงานก็มีปัญหาไม่เป็นไปตามเป้าหมายแต่เมื่อคุณพาตัวเองผ่านพ้นวันที่ 28 กันยายนนี้ไปได้ก็แปลว่าสิ่งร้ายๆจะผ่านพ้นไปและคุณจะได้กลับมาตั้งหลักตั้งต้นใหม่จะรักตัวเองมากขึ้นและเมื่อดาววาสนาของคุณโคจรเสริฐนั้นก็แปลว่าจากนี้ต่อไปคุณจะสามารถก้าวกระโดดชีวิตจะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ด้านการงานดาวการงานจะโคจรเป็นวินาศไปจนถึง 28 กันยายนนะคะเอาล่ะจุดที่อาจจะต้องระวังนะคะก็คือชาวกันอาจจะเกิดความเสียหายเนาะเกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงเอกสารสัญญาต่างๆค่ะหรือบางทีช่วงนี้อาจจะถูกเลื่อนนัดหมายเกิดการผิดสัญญาก็ได้แต่สำหรับวินาศนั้นนะคะก็จะดีมากๆเลยนะคะกับคนที่ทำงานเบื้องหลังนะคะคนที่ทำงานออนไลน์งานทางไกลนะคะและพอหลังวันที่ 28 กันยายนค่ะถือว่าดวงการงานของคุณจะกลับมาปังกลับมาเฮงจะมีความก้าวหน้าสำเร็จแล้วนะคะเรียกว่าคุณกำลังจะผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้สักทีใดๆก็ตามค่ะชาวกันย์ดาวอังคารจะยังโคจรทับลัคนาไปจนถึง 3 ตุลาคมค่ะก็แปลว่าชาวกันย์จะต้องขยันนะคะหรือบางทีงานอาจจะหนักงานอาจจะเยอะแต่คุณก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีเข้ามาในช่วงปลายเดือนกันยายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคมนะคะ ด้านการเงิน ดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณนะคะ ก็จะยังโคจรในลาภะเป็นลาภเป็นผลเป็นความสำเร็จไปจนถึงวันที่ 28 กันยายนค่ะ ก็นับว่าช่วงนี้นะคะ กระแสเงินสดของคุณจะยังอยู่ในจุดที่ดีมากๆ เป็นจังหวะเวลาที่หาเงินได้ง่าย หาเงินได้เยอะนะคะ เพราะเมื่อดาวศุกร์เป็นราชาโชคนั้น ก็แปลว่าเจ้าชะตา มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้รับข่าวดีเข้ามา และในหลายคนนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ จะได้ลาภลอยนะคะ หรืออาจจะได้เงินแบบฟลุกๆนะ ไม่ว่าจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อีกต่างหาก ก็นับว่ายังเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ดาวศุกร์จะโยกหน้ากับดาวอังคารด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ายิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะคะ จะได้รับโชครับเงินกันอย่างเต็มที่ และพอหลัง 28 กันยายนค่ะชาวกันย์ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนเนาะ คุณอาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงิน เสียเงินในช่วงนั้นนะคะ ด้านความรัก ดาวพฤหัสในตอนนี้เริ่มโคจรถอยหลังแล้วนะคะ ชาวกันย์ ดังนั้นดวงความรักของคุณก็อาจจะไม่ได้อยู่ในบรรยากาศของความสดใสอย่างที่คุณมุ่งหวังให้เป็น เอาล่ะใครที่มีคู่นะ ความรักช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ บางทีก็ต่างคนต่างทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้ ซึ่งในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของความห่างเหิน มีความเย็นชามีการที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่เคยโสดนั้นช่วงนี้ก็อาจจะคิดถึงแต่คนเก่าๆนะคะ แต่เขาก็ไปมีคนใหม่แล้ว ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องปล่อยวางนะคะ รอจังหวะดีๆเนาะ ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าได้ โชคชะตาก็จะนำพาคนที่ใช่มาให้กับคุณนะคะ ด้านสุขภาพหลังจากวันที่ 18 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ก็ต้องยอมรับนะว่าชาวกันย์ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเข้ามา เพราะคุณจะมีทั้งดาวอาทิตย์นะคะ มีทั้งดาวอังคารทับตัว เอาล่ะ คุณอาจจะต้องระวังนะคะ การที่จะเจ็บป่วยหรือว่าเป็นโรคตามฤดูกาลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออกนะคะ บางทีช่วงนี้จะมีอาการไอหรือว่าหลอดลมอักเสบก็ได้ค่ะนอกจากนี้แม่หมอขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรกับใครก็ตาม ขอให้มีสติเอาไว้ก่อน ใครมาชวนทะเลาะพูดจาไม่ดีใส่ ก็ขอให้นิ่งเงียบเอาไว้ก่อน เพราะว่ายิ่งถ้าเราพร้อมสู้ พร้อมปะทะ ก็ยิ่งจะนำพาปัญหาที่ใหญ่โตตามมาได้ในภายหลังนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM 563 ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักนะ ขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็มีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ